ครับตอนนี้ก็มาดูฮิตาชิตัก ใส่ซีรีส์5กำลังจะได้1ตักนะครับพอดีรถแมคโครมีปัญหาโหลดยกไม่ขึ้นครับ เพราะว่าตักหนองน้ำตรงนี้เป็นที่อาถรรพ์ เมื่อวานก็เสียไปคันหนึ่งนะครับชัยประเสริฐ พอเอาฮิตาชิมาเปลี่ยนก็ยังเป็นเหมือนเดิม ตักได้ยังไม่ถึงครึ่งวันนะครับ ก็มาเสียอีกครับ ตอนนี้ก็รอคิวตักอยู่ครับ ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับถึงจะทำงานได้ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก แต่เช้ามาครับเพิ่งจะได้คนละ7รอบครับ พื้นที่หนองน้ำก็ประมาณ 40 ไร่ครับ ที่จะขุดตรงนี้ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ